แมตช์จัดอันดับ พวกมึงแม่งบอกว่ากูยิงบอทคือถ้ากูไม่ยิงบอทกูจะยิงอะไร กูจะยิง เหรอเออพูดคำหยาบไม่ดีไม่ดีไม่เอาตบปาก ฮะไอสัตว์กูเพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้เนี่ยมึงดูตัวละครกูสิ ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม rik ฮะวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในเกม Free Fire นะครับผมกับโหมด ranking เป็นครั้งแรกนะครับผมซึ่งส่วนตัวผมไม่เคยเล่นโหมด rank เลยนะครับผมเกมนี้จะเป็นเกมแรกจริงๆเราจะมาดูกันนะฮะว่าในโหมด ranking เนี่ยเอ๊ะมันจะเล่นยากเล่นง่ายอะไรยังไงนะครับผมคือผมไม่เคยเล่นนะครับผมเพิ่งเล่นนะคือมึงก็เห็นว่ากูยิงบอทเนี่ยพวกมึงก็ยิงบอทกันมาทั้งนั้นน่ะอ้าวลงมาถึงพื้นแล้วนะฮะถามว่ามีคนไหมนี่ผมไม่รู้เขาบอกว่าเดือดนะเมืองเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันเนี่ยผมเราเจอมาเป็นหมวกสองก่อนแต่ตอนนี้เนี่ยก็คงต้องเก็บมาเป็นปืนพกก่อนละฮะซึ่งถามจริงของมึงมีแค่นี้นะ โอ้โหนะครับผมเรามาดูชั้นสองกันต่อนะฮะชั้นสองบอกว่าเออกูก็มีแต่ปืนพกให้มึงนี่แหละนะครับโอ้โหของมีแค่นี้จริงเหรอเนี่ยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเขาปะทะกันอยู่เดี๋ยวเราเก็บลูกซองมาหน่อยละกันนะครับผมเขาบอกว่าลูกซองนี่โหดมากนะครับผมเหมือนเขาจะอยู่ตรงนู้นกันเอ้ยเอ้ยเอ้ยยิงยิงยิงเออเอาเดเอาเดเอาเดโอ้ยเจ็บสิครับเขาเขาอยู่กันสองตัวเดี๋ยวเราต้องช่วยเขายิงนี่ไงนะผมช่วยยิงอะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมช่วยยิงครับผมเรียบร้อยเอายังเหลือว่ะยังเหลือว่าผมว่าเราเหลืออีกสามสิบนัดผมว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะเดี๋ยวเรามากับปืนลูกซองเราหน่อยแล้วกันยิงยิงยิงอื้อหือโอ้โหไม่ตายฮะขอกระสุนอีกสักแม็กโอ้โหเจอแต่กระสุน shotgun คือมันก็กระสุนเหมือนกันผมเข้าใจแต่ว่าเอ่อคือตอนนี้เนี่ยต้องการกระสุน เอส เอ็ม จี ฮะโอ้โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไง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 นี่อ่ะ เนี่ยเขาบอกลูกซองมันโหดไงเอ้ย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 ได้ยินเสียงคนข้าได้ยินเสียงเอ้ยเอ้ยโอ้โหมึงวิ่งผ่านกูอย่างนี้ได้ไงเนี่ยมึงวิ่งผ่านกูอย่างนี้อย่างนี้ อู้แรงมากฮะคือสองนัดที่รู้เรื่องเลยนะครับโอเคผมรู้แล้วทำไมเขาถึงอยากให้เล่นลูกซองกันในชิบหายแม่งแรงจริงๆเนี่ยผมแต่ว่าอันนี้มันระยะใกล้ไงนะครับมันก็ต้องแรงอยู่แล้วคือถ้ามึงไม่แรงเนี่ยมึงมึงอยากเกิดมาเป็นลูกซองเลยก็จะโอ้บอกเลยนะครับคนเมื่อกี้นี่เหวอนะฮะไอสัตว์ทำอะไรไม่ถูกนะครับผมซึ่งอ่าเดี๋ยวเราเจอมันเป็นเอ่อสกานะผมก็ควรจะเล่นสกามั้งนะครับปืนเมื่อกี้ผมว่ามันดูไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่เอ้ยมาอีกแล้วเหรอ เจ้ามาอีกแล้วเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะเก็บคลิปก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะเจ้าอยู่นะเอ้ยอันนี้กระเป๋าอะไรอันนี้อันอันนี้อันนี้กระเป๋าสามใช่ไหมฮะเออไอสัตว์ทำไมกูไม่เก็บแล้วฮะอ้าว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 ยังมีปัญหา นี่ไงอู้อู้อู้เย็ดแค่ ยังโหดฮะอู้บอกเลยปืนนี้แม่งเถื่อนจริงนะครับผมโอ้โหแต่แต่กระสุนจะหมดแล้วฮะตอนนี้ต้องหาเก็บกระสุน เอส จี ก่อนก็มาเมืองแรกก็สองคิวแล้วครับอันนี้โหมด ranking ใช่ไหมเออก็หลอมๆมา easy easy ไปตอนนี้ผมว่าผมเริ่มสนุกกับเกม Free Fire แล้วอะผมว่ามันสนุกดีนะเออนะครับผมตอนนี้วิ่งเข้ามาเอ้าเจอกระสุนอีกแล้วนะครับโอ้อยู่ได้ทั้งเกมเลยครับแบบนี้อ่ะกระสุน เอส จี ก็มา มาครบทุกสิ่งอย่างเนี่ย FAMAS กับ SCAR นี่อันไหนเดียวกันนะเพื่อนๆเอ่ออันนี้ผมอยากรู้นะเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้อันนี้ผมอยากรู้จริงๆนะฮะเออโอ้ดูจากลักษณะแล้วเนี่ยน่าจะ red zone นะครับเนี่ยคือผมว่าผมไม่ปลอดภัยแน่ๆนะถ้าผมออกไปแบบนี้นะครับเนี่ยผมนี่กินน้ำเลยครับผมอ่ามาละระบงระเบิดเดี๋ยวเริ่มมาแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็รออย่างเดียวฮะเราวิ่งเอ้ยเอ้ยเอ้ยเจอเด็กเจอเด็กนี่ไงนี่ไงมึงไปไหนนะครับมึงหนีไปไหนครับมึงหนีไปไหนมึงหนีไปไหนเอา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 เด็กเขามีความกลัวเด็กเขามีความกลัวเด็กเขามีความกลัวก็เรียบร้อยไปสิครับโอ้ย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 เจ้าเจ้าอยู่ไหนเจ้าเจ้าอย่าได้บังอาจอย่าริอาจมาเทียบฉันอย่าริอาจเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกเหรอมีอีกเหรออ๋อเอาเฮ้ยเดี๋ยวมึงโผล่มาจากไหนมึงโผล่มาจากไหนมึงโผล่มึงโผล่มึงโผล่โผล่มาจากไหนครับผมเรียบร้อยฮะโอ้โหก็สี่ศพอะก็เอ้ยห้าแล้วเหรอเล่นมาตั้งหลายคลิปนะครับยังไม่มีใครบอกกูเลยนะผมว่าไอเห็ดส้นตีนนี่มันทำเหี้ยอะไรได้บ้างเออมาดิครับมาดิครับจังหวะนี้โอ้โหกระสุน เอส จี โอ้โหหมวกสามเกาะสามอืมแต่งเต็มครับผมเสียงอันนี้อุ้ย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 อู้อู้อู้ฟาร์มของกูเหรอมึงฟาร์มของกูเหรอมึงฟาร์มของกูเหรอมึงฟาร์มมึงฟาร์มของกูเหรอใครให้มึงฟาร์มกูเหรอครับนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราเอ้ยเราเจอรถอีกแล้วนะครับผมคือเจอจนเบื่อแล้วฮะพอเถอะนะครับผมอ่าเราเจอไอ้นี่เนี่ยผมซึ่งน้องๆหลายๆคนบอกว่าเจ้านี่เนี่ยมีประโยชน์มากนะครับมันจะเป็นการอัปเกรดเกราะของเรานะครับผมให้เป็นเกราะเวลสี่ใช่ไหมเอ้ยผมว่าแม่งเจ๋งเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีเด็กว่ะมีเด็กว่ะมีเด็กเอาเอายืนวัดเอายืนวัดชอบไปวัดเหรอครับชอบไปวัดเหรอครับชอบไปวัดเหรอครับผมก็ชอบเหมือนกันนะครับเสียงรถอ๋อเสียงรถจากตรงนู้นนะครับผมที่เก่าเรานะครับผมเอาไอ้เหี้ยนี่โดนเอาโดนโดนเรียบร้อยอ่ะอ่ะอ่ะไอเด็กนู่นคนนู้นมันยังไงไอคนนู้นมันยัง เฮ้ยไอ้เหี้ย กูยิงมึงพักหนึ่งแล้วนะปั๊บปั๊บปั๊บมาเป็นปืนพกก่อนอันดับแรกนะฮะชิบหายมึงให้ของกูอย่างนี้จริงอะฮะคือมึงเกรงใจด้วยนะกูนี่อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเข้าใจไหมเออนะฮะวิ่งเข้ามาแล้วนะครับเจอกับเฮ้ยฟาร์มาอุ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันอะไรวะเนี่ย อันนี้มัน มันมันคืออะไรฮะมันเหมือนเจ็ตสกีมันเหมือนอะไรสักอย่างเหมือนยานอวกาศนะฮะจะลองเล่นกันหน่อยแล้วกันนะสำหรับฟาร์มาดคือเมื่อกี้มันยิงกูตายแป๊บเดียวตายเลยนะเออคือมึงขี้โกงไปเนี่ยเฮ้ยนี่มัน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ว่ะเฮ้ยผมว่าปืนนี้มันต้องดีว่ะไอ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง กับ FAMAS นี่ไหนโหกันฮะเออนี่กูก็จะถามให้แม่งได้ทุกปืนนั่นแหละฮะและตอนนี้กูเจอ SCAR อีกแล้วด้วยนะครับผมแต่ผมจะไม่ใช้นะครับผมเข็ดกับ SCAR มากนะครับผมเบื่อปืนกะโหลกไร้สาระเข้าใจไหมคือแม่งกระสุนมันก็ให้มันน้อยเกินนะครับผมตอนนี้เนี่ยปีนเข้าบ้านมาก่อนงัดแงะนะฮะ skill โจรเวลร้อยเอ่อเจอมาเป็น วี เอส เอส ด้วยนะครับ วี เอส เอส เหรอครับเออเดี๋ยวเราใช้ไหมผมผมอยากลองอ่ะเอาจริงเลยเออเนี่ย วี เอส เอส เป็น เอส เอ็ม จี เหรอฮะเอ้ยผมเข้าใจมาตลอดว่า วี เอส เอส มันเป็น snipe นะฮะคือตอนนี้ผมอยากได้ลูกซองมากเลยครับคือแม่งยิงไอ้นั่นดอกสองดอกตายนี่คือแบบติดใจอะฮะอยากจะลองเฮ้ยเจอเห็ดเจอเห็ดเห็ดน้อยน่ารักนะครับผมเดี๋ยวแวะกินเห็ดแป๊บหนึ่งเนี่ยมันจะมีคนมาไม่ได้โหเห็ดมันก็เกิดสกลางทุ่งเลยนะครับผมแม่งกินไปเสียวไปจริงนะคือตอนนี้เนี่ยหมวกยังไม่มีเลยนะครับชีวิตรันทดมากนะครับผมอ่ะปีนเข้ามาเจอกับ วี เอส เอส อีกแล้วนะครับผมคือตอนนี้ผมอยากได้ลูกซองมากกว่าเนี่ยเออแทนที่จะเอา วี เอส เอส เนี่ยมึงเอาลูกซองมาให้กูดีกว่ามั้งโอ้เจอมอไซค์ด้วยนะครับผมแต่ผมว่ามันยังไม่จำเป็นคือคือไม่มีคนก็คือไม่มีคนเลยจริงๆอะฮะแถวนี้ไม่มีเลย เนี่ยครับผมคือกูกูจะไปยิงใครวะเนี่ยเกมเนี้ยโอ้โหนี่มาเดือดทุกเกมแล้วเกมนี้นี่กลายเป็นเกมติ่มอีสปอร์ตซะอย่างนั้นฮะเฮ้ยนี่ไงเจอมาแล้วครับผมทางด้านของลูกซองฮะเอากูเปลี่ยนอ้าวสวยฮะลูกซองนี่เราไม่น่าจะต้องเก็บลูกมันเยอะมากนะครับผมก็เก็บไปสักสองแม็กแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับผมคือผมว่าได้ยิงสุดๆก็แม็กหนึ่งอะฮะคือไม่เราตายมันก็ตายนะครับผมแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมต้องการยามากนะเกมนี้เราไม่มียาเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงอะไรฮะอ๋ออ๋อวงจะบีบไอสัตว์ลืมลืมโอ้เจอแล้วรถสีแดงแรงฤทธิ์ไป ไปเรา ก่อนอื่นฮะเข้าวงก่อนครับผมตอนนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห what the fuck เจ้าเจ้ามันยังไงเดี๋ยวแป๊บนึงขอเปลี่ยนลูกซองก่อนฮะเจ้าโดนแน่ๆเจ้าเนี่ยโอ้โหมันชักรอว่ะมันชักรอโอ้โหมึงรอกูเงี้ยมึงรอยิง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 เอ้า reload เอ้าทำไมเขายืนนิ่งเขายืนนิ่ง อะไรของเขาวะ เขาทำอะไรของเขาอะครับเขาทำอะไรของเขาเขามียาเขามีทุกอย่างแต่เขาไม่เล่นนะครับโอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไปเราก็ขับรถกันไปนะครับผมเราไม่เดินนะฮะคือเดินเนี่ยเสียเวลานะครับผมคือเราขี่รถเนี่ยเราจะมีโอกาสได้เจอคนด้วยนะครับเข้าวงกันก่อนนะครับผมตอนนี้เหลือคนอีกแค่สิบสามคนเท่านั้นนะครับตอนนี้เราก็ขี่รถไล่บวกได้เลยนะครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยู่ไหนนะเราก็คงไม่บวกอะไรเวอร์วังขนาดนั้นนะครับผมคือก็ถ้าเจอก็จอดยิงอ่ะนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมว่าสิบสองคนเนี่ยเรามีโอกาสจะได้เจอเออนี่ไง จอดก่อนเดี๋ยวเราหาต้นไม้ก่อนเราหาต้นไม้เราหาต้นไม้อ่าจอดมาใช่ไหมข้ามั่นใจว่าเจ้าน่าจะอยู่แถวนี้เจ้าอยู่ไหนเจ้าอยู่ไหนเจ้ายิงเมื่อกี้ข้าได้ยินอยู่อุ้ยนี่มันไดโนเสาร์ไอสัตว์ไม่ใช่คนอ้าวเดี๋ยวเจอคนอ้าวอ้าวอ้าวโอ้โหโอ้โหโอ้โหยิงเบามากยิงเบามากยิงเบามาก ยิงเบามาก ซิกแซกซ้ายขวาเขา ไปเดี๋ยวเราวิ่งเข้าวงกันก่อนนะฮะเราไปแบบ manual นะครับผมไม่ต้องขี่ลงขี่รถละฮะเสียเวลานะครับผมตอนนี้เนี่ยผมไม่เจอคนสักคนเลยนะครับคนเหลืออีกเพียงแค่ห้าคนเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าวงแป๊บหนึ่งสักพักฮะกำลังจะเก็บของครับผมโดนยิงปุ๊บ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 ตายเลยนะครับผมซึ่งของนะฮะมาเป็น เอ็ม หกสิบ นะฮะมันคือปืนอะไรวะเนี่ยเออคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะช่างมันเถอะนะครับผมเราใช้ปืนเดิมของเรานี่แหละดีละนะครับรู้สึกมันจะแรงนะจ๊ะเอ๋มีคนไหมครับแม่บนเขามีใครแอบอยู่ไหมเอ่ย เด็กๆเขาไปไหนกันหมดนะใจจริงๆผมก็อยากเข้าวงนะแต่คือแบบมันไม่น่าเข้าเลยฮะมันเป็นเมืองแบบนี้เลยนะคือเข้าไปในเมืองเนี่ยมันจะกลายเป็นการแคมป์ไปเลยนะผมซึ่งผมไม่ค่อยชอบการแคมป์เท่าไหร่นะเราอยากจะบุกให้เพื่อนๆได้รับชมกันไงอ่ะแล้วก็เฝ้าดูกันตรงขอบวงนี่แหละนะฮะใครวิ่งหนีวงมาเนี่ยเราจะได้ยิงเขาได้อย่างทันท่วงทีนะผมแต่ถ้าให้ผมเดาเนี่ยผมว่าเขาน่าจะอยู่กันในบ้านนั่นแหละนะครับผมตอนนี้เนี่ยเหลือแค่สองคนเท่านั้นเนี่ยวงก็กำลังบีบมาแล้วด้วยนะครับผมและผมว่าผมมีโอกาสโดนยิงแบบสูงสูงเลยตอนเนี้ยเออนะครับผมคือถ้าอยู่ในบ้านแล้วก็ออกแง้มายิงนี่ผมจบเลยนะครับชีวิตเออผมว่าเขาน่าจะแคมป์กันแล้วนะฮะดูจากสวดทรงแล้วเนี่ยนะครับผมคือมองทิศอื่นไม่มีคนเลยสักคนอ้าวมีคนเสียชีวิตฮะ อ้าวเดี๋ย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 วเจ้ามาเสียชีวิตอย่างนี้ได้อย่างไร และอีกคนนึงอ่ะมันไปไหนฮะผมว่ามันน่าจะอยู่ในบ้านเนี่ยแหละฮะคงไม่วิ่งเพ่นพ่านอย่างที่ผมทำนี่หรอกนะครับผมนะซึ่งอ้าวเจอแล้วฮะยิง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 สักดอกครับไม่โดนเลยนะครับผมตอนนี้เราต้องหาที่คุ้มกะลาหัวก่อนก่อนจะทำอะไรกันเนี่ยเราต้องเข้าวงก่อนนะเออเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาถังน้ำมันด้วยไม่อยากอยู่ใกล้ถังน้ำมันฮะเออนะครับผมวงบีบแล้วตอนนี้นะครับผมผมเห็นเขาแล้วนะครับเอ้าเราเจอหมวกพอดีฮะเก็บมาสิสวยงามเอ้ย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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเขาอยู่หลังต้นไม้นู่นเลยนะฮะ โอ้โหการจะยิงเขาเนี่ยผมว่าไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนนะครับผมแต่ก็ยิงได้อยู่มั้ง เอ๊ะไอ้นี่ก็หนีจังเลยเนี่ยเฮ้ยไอ้นี่มันหนีจังเลยอ้าวอ้าวอ้าวโดนยิงสิครับเอาเจ็บโอ้ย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 วัดมาละครับเอาวัดมาละวัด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 ไหมกูไม่วัดครับผมกูพูดเล่นไอ้ชิบหายนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอปั๊มเลือดแป๊บหนึ่งฮะเออนะครับผมสงครามเนี่ยมันย่อมมีการสงบศึกกันเกิดขึ้นนะฮะซึ่งเขาไม่ได้วิ่งช้าแล้วใช่ไหมฮะอ้าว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 วงบีบมาหาเราเอาได้ได้เพื่อนมึงอยู่หินก้อนเนี้ยคือกูก็รอกันไปล้อมๆมานะ เอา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 อุ้ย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 เจ็บเจ็บกูเนี่ยเจ็บไอสัตว์ชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอปั๊มเลือดแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะเราต้องหาที่ cover กันหน่อยนะครับผมคือจริงๆเนี่ยด้วยตำแหน่งนะครับเราค่อนข้างได้เปรียบเลยนะครับผมซึ่งวงตอนนี้จะบีบแล้วนะฮะเขาต้องปั๊มยาโอ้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 ไอ้นี่ก็เอาเรียบร้อยครับผมที่หนึ่งฮะคือก็ที่หนึ่งใน rank อะนะก็ไม่ธรรมดานะครับโอ้โห silver silver หนึ่งเลยเหรอฮะ ก็จบคลิปไปนะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ดูตั้งแต่ต้นยันจบด้วยนะครับก็จะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับแล้วก็ไว้เจอในคลิปต่อไปอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรเด็ดๆนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ